อ่าครูแบงค์
อ่าครับผมสวัสดีครับผู้ปกครองคุณครูแล้วก็ น้องๆเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ครับครูแบงค์จะมาสอนวิชาแพทย์แผนไทยนะครับมันมีกิจกรรมของวันนี้ครับก็เป็นกิจกรรม อ่าการนวดแขนนะครับ อ่าผู้ปกครองได้ยินเสียงผมชัดไหมครับได้ยินเสียงครูคุณคุณครูชัดไหมครับ
ชัด
ได้ยิน อ่าได้ยินครับผม โอเคหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน อ่า โอเคนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูสไลด์กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมอ่าจะ โชว์จุดให้ผู้ปกครองดูก่อนนะครับอ่าวันนี้นะครับ อ่า โอเค เนี่ยเนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีของการนวดแขนนะครับก่อนที่เราจะไปนวดแขนนะครับ เราต้องมารู้ก่อนว่าจุดที่เราจะนวดเนี่ยครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ จุดที่เราจะนวดวันนี้ครับก็คือจะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ยครับ อ่าอยู่ตรงบริเวณกล้ามเนาะอ่าดูจากรูปนะครับจะอยู่ตรงบริเวณกล้ามเลย เวลาน้องนอนหงายนะครับเราเอาให้น้องกางแขนออกไปด้านด้านข้างเนาะ ตรงบริเวณกล้ามครับเวลาเราเบ่งกล้ามแล้วมันจะนูนขึ้นมาครับ อ่าแล้วอยู่ตรงกลางของแขนเลยเป็นจุดจุดเดียวเลยนะครับ อ่าลองจับดูก่อนเนาะอ่า จุดนี้แหละอ่า จุดนี้ถ้าทางในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าจุดสัญญาณหนึ่ง แขนด้านในนะครับคือจุดนี้ครับจะช่วยในเรื่องของการกระจายเลือดลมนะครับแล้วก็ความร้อนเนี่ยครับลงไปเลี้ยงส่วนแขนด้านล่างครับไปเลี้ยง อ่าช่วง ปลายปลายแขนปลายมือปลายนิ้ว ตัวนี้จะช่วยเรื่องของกระจายเลือดลมได้เนาะสำหรับน้องคนไหนที่มีปัญหาเรื่องข้อติดจุดนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับหรือว่า การขยับมือนะครับไม่ไม่ค่อยดีเนี่ยจุดนี้ก็ช่วยได้นะครับ จุดต่อไปครับจุดที่สองเราจะเห็นจากในรูปเนาะมันจะเป็นรูปมันจะเป็นแนวเส้นนะครับ อ่าจุดตรงนี้ครับก็จะจะห่างจากข้อพับเนาะอ่าเราเราลากลงมาเนาะจะมี จะมีข้อพับเนี่ยห่างจากข้อพับไปสองนิ้วนะครับ อ่าจากนั้นก็ลากยาวลงไปเลยลากเราลงไปเลย ไปเหนือไปเหนือข้อมือครับสองนิ้วมือเนาะเอาเอานิ้วทาบก็ได้นะครับเห็นไหมอ่าทาบอย่างนี้เนาะ จะเป็นอยู่ตรงกึ่งกลางแขนนะครับ อ่าอันนี้คือจะเป็นแนวแนวเส้นที่เราจะนวดกัน นะครับ เส้นตรงนี้ถ้าเรานวดเนี่ยจะช่วยอะไรตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการกำมือแบมือนะครับ อ่าสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของคนที่เป็นนิ้วล็อกก็ได้นะแต่ถ้านวดแนวเส้นตรงนี้พอราคายแล้วเนี่ยจะช่วยลดอาการของนิ้วล็อก หรือว่าบางคนกำมือไม่สุดนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับเราก็นวดไปนะครับ หรือว่าชอบเมื่อยข้อมืออะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ โอเคนะครับ แต่ผู้ปกครองทุกคน เข้าใจหรือยังครับ มีกี่จุดเอ่ยวันนี้ที่เราจะเรียนกัน มีกี่จุดครับทำมือก็ได้ มีสองนะครับสองจุดนะครับสองจุดนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือจุดต้นแขนนะครับ ตรงกล้ามนะครับ จุดที่สอง ก็คือตั้งตั้งแต่ตรง ต่ำกว่าข้อพับลงมาสองนิ้วมือ จนไปถึงเหนือข้อมือสองนิ้วมือนะครับ อ่ามีสองจุดนะครับ วันนี้ที่เราจะเรียนกัน อ่า โอเคครับ ครับผมเดี๋ยวตัดมาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับแต่ผู้ปกครองขวดน้ำไว้เลยนะครับเอาขวดน้ำมาใส่น้ำให้เต็มเลย ครับจัดท่าน้องๆให้น้องๆนอนหงายนะครับ อ่าให้น้องๆนอนหงายเลยเรามาฝึกไปด้วยกันนะครับ อ่านอนหงายกางแขนออกกางแขนออกให้น้องแบบนอนแล้วกางแขนอย่างนี้นะครับ อ่าเอาแขนน้องไปข้างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มต้น เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่มือก่อนเนาะเราลองใช้มือดูก่อนนะครับ อ่าสมมติว่าอ่าเห็นไหมครับปึ๊บเข้ามาใกล้ๆนะครับอ่าถ้าน้องเขานอน อ่าถ้าน้องเขานอนหงายเนี่ยแขนเขาจะอยู่ท่านี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเห็นมือผมไหมอ่าอยู่ท่านี้นะครับ จุดที่เราจะกดก็คือจุดตรงนี้เนี่ยครับ อยู่ตรงกึ่งกลางคือแขนจะเป็นสองท่อนเนาะถ้าพับข้อศอกเข้ามาก็คือแขนแขนช่วงบนกับแขนช่วงล่างนะครับ จุดก็คืออยู่ตรงกึ่งกลางของแขนช่วงบนเลย วัดตั้งแต่หัวไหล่นะครับไปจนถึงข้อพับเนี่ย เราวัดให้ได้แล้วอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ จะอยู่ตรงกล้ามเนื้อที่เราเบ่งกล้ามเนาะผมว่าไม่มีกล้ามนะครับก็ อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนูนๆเนี่ยถ้าถ้าให้น้องเบ่งกล้ามเนาะจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ จุดนี้นะครับเดี๋ยวถ้าถ้าคุณแม่จะกดนวดเนี่ยเราเราสามารถเอาส้นมือค่อยๆ กดลงไปเบาๆได้เลยเนาะ กดลงไปเบาๆได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องคึงนะครับกดแช่ไว้เฉยๆนะครับ อ่าลองดูครับลองกดดูก่อนเนาะถ้ากดถูกเนี่ยจะรู้สึกว่า ชีพจรจะเต้นนะครับตุบตุบตุบชนที่ส้นมือเรานะครับถ้าเรากดถูกเนาะ อ่าไม่ต้องกดแรงนะครับอ่าอันนี้ใช้มือกดนะอ่าผมสาธิตนะครับ ถ้าน้องนอนอยู่ใช่ไหมครับเราก็เอาส้นมือครับส้นมือกดลงไป
น้องแก้วตาเอาอยู่ไหม
นะครับ อ่าเห็นไหม
น้อง <laughs> น้องแก้วตาเอาอยู่นะแม่เอาอยู่นะ
อ่าอยู่ไหมครับได้ไหม
<laughs>
อ่าลองกดไปก่อนอ่าอ่าโอเคให้รู้จุดนะครับอย่าเพิ่งใช้ขวดน้ำนะครับเดี๋ยวใช้มือก่อนเนาะให้เรารู้สึกก่อนนะครับ
อ่า
โอเค
กิจกรรมนี้นะครับเด็กที่ดูซนๆนิ่งไปเลยนะน้องภูดูนิ่งไปเลยนะครับแม่
อ่า อ่า อ่าใช้ส้นมือนะครับใช้ส้นมือกดส้นมือตรงนี้นะครับส้นมือคือตรงนี้เนาะกดลงไปนะครับ เห็นไหมเอ่ยส้นมือนะครับส้นมือนะ กดลงไปครับ ตรงอ่าตรงต้นแขนเนาะเดี๋ยวผมสอนซ้ำอีกทีนะครับโอเคทำไปก่อนเนาะ ทีนี้ จุดต่อไปนะครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับเราจะไม่คึงไม่อะไรนะเราจะกดแช่ไว้เฉยๆนะครับต่อไปจุดที่สอง ที่ผมบอกนะครับก็คือเวลาน้องนอนหงายเราก็ดูจากตรงนี้นะครับ วัดจากข้อพับมาประมาณสองนิ้วมือเราเนาะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อยู่กึ่งกลางแขนนะครับ อ่ายาวลงไปถึงด้านล่างเนาะเหนือข้อมือตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นที่ที่เราจะนวดนะครับ เวลานวดก็คือเราใช้ส้นมือเหมือนเดิมครับ อ่าค่อยๆกดนะครับกด ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแต่แต่ไม่ถึง ไม่ถึงข้อมือนะครับให้เหนือข้อมืออยู่สองนิ้วมือนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนกระดูกนะครับอ่า โอเค พอ อ่าพอเข้าใจเบื้องต้นเนาะจุดนะครับทีนี้เนี่ยการใช้ส้นมือเนี่ยบางทีอ่าเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ใช้เป็นขวดน้ำนะครับอ่าทีนี้ที่เราให้เตรียมขวดน้ำมาเดี๋ยวคุณแม่เอาขวดน้ำมากันเลยนะครับผู้ปกครองหยิบขวดน้ำมาเลยนะครับอ่า ขวดน้ำใส่น้ำให้เต็มเนาะถ้าใส่น้ำเต็มแล้วมันจะมีน้ำหนักในตัวนะครับ อ่า ทีนี้เรามาเริ่มที่ จุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่ง อ่า ตรงกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางแขน แขนท่อนบนนะครับ เราเอาขวดน้ำวางไปเลยอ่าวางตรงกลางไปเลยนะครับอ่า ทับทับไปเลยครับอ่าทับไปเลยแล้วเราก็ลงน้ำหนักนิดหน่อยนะครับไม่ต้องคึงนะครับจุดนี้ค้างไว้เฉยๆนะครับอ่า เราจะค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนะครับ อ่าให้น้องอ่า นะครับผมน้องคนไหนเหยียดแขนไม่สุดหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเหยียดแขนนะครับพับแขนอะไรเงี้ยครับจุดนี้ก็ช่วยได้นะครับ โอเคอ่าได้ไหมครับน้องอยู่ไม่นิ่งกันเลยอ่าจุดแรกนะครับ ลงน้ำหนักพอประมาณนะครับระวังน้องเจ็บนะครับ ต่อมาครับจุดที่สองจุดที่สองอ่าเลื่อนลงมาจุดที่สองเราจะเลื่อนลงมาครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมอ่าเหนือ ต่ำกว่าข้อพับลงมาประมาณสองนิ้วเนาะ เราเอาวางนะครับสมสมมุติว่าผมนอนอยู่นะเราก็กดลงไปเลย กดนะครับจุดตรงนี้จะสามารถคึงได้เลยครับหมุนคึงได้เลยนะครับค่อยๆหมุนคึงนะครับ คึงตามแนวลงมานะครับ อ่าพยายามอ่าใช้น้ำหนักนิดนึงนะครับอ่า หมุนลงมาได้ถึงข้อมือเลยนะนะครับ อ่าค่อยๆหมุนลงมานะครับอ่าค่อยๆหมุนค่อยๆคึงนะครับ อ่าโอ้อ่าเห็นไหม มันจะคึงค่อยๆคึงลงไป อ่าเหนือข้อมือสองนิ้วนะครับ นะครับเราก็คึงไปอย่างนี้เลยนะครับเราจะใช้น้ำหนักของขวดน้ำเนี่ยแทนแทนน้ำหนักมือของเรานะครับ อ่าลองทำดูนะครับไหนลองดูแต่ดูผู้ปกครองทีละคนได้ไหมพี่ เขาดู อ่า
ดูภาพใหญ่นะดูภาพใหญ่
อ่า น้องแก้วตาใช่เลยครับน้องแก้วตาถูกต้องนะครับน้องแก้วตา นะครับ อ่า อ่าอ๋อนี่น้องน้องอะไรเนี่ยถูกเหมือนกัน ครับที่ผู้ปกครองชื่อนายนาครับถูกนะครับอ่าผู้ปกครองทำถูกเนาะ อ่าครับ
ชื่อตะวันค่ะ
ได้ไหมอ่าโอ้ทำถูกกันทุกคนเลยนะครับ โอเค น้องถ้าทำถ้าเรานวดแล้วเนี่ยครับถ้าเออน้องเขาจะรู้สึกดีแล้วผ่อนคลายน้องเขาจะนิ่งลงด้วยนะครับ อ่า ค่อยๆนะครับ โอเค ผมจะมาเดี๋ยวผมจะสรุปที่เราเรียนไปวันนี้เนาะวันนี้เราเรียนเรื่องการนวดแขนนะครับก็คือ อ่าการนวดแขนเนี่ยก็คือจะวันนี้ที่สอนไปเนี่ยจะสอนเป็นนวดไปสองจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือ จุดต้น ต้นอาแขนส่วนบนเนาะตรงกึ่งกลางแขนนะครับจุดนี้ก็คือช่วยกระจายเลือดลมนะครับแล้วก็ความร้อนให้ลงไปที่แขนท่อนล่างนะครับแล้วก็ไปปลายมือนะครับ จุดนี้เวลานวดเนี่ยไม่ไม่ต้องคึงนะครับนวดสามารถเรานวดแล้วก็กดทับไว้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับไม่ต้องคึงถ้าคึงอาจจะอักเสบได้นะครับ จุดที่สองนะครับก็คือเป็น แขน ท่อนล่างนะครับแขนท่อนล่างนี้ก็คือวัดจากข้อพับลงมาสองนิ้วมือนะครับ แล้วก็ยาวลงไปนะครับสามารถนวดคึงตามแนวได้เลยนะครับไปจนถึงเหนือ ข้อมือสองนิ้วมือนะครับถ้านวดต่ำไปกว่านั้นเนี่ยจะโดนกระดูกนะครับน้องจะเจ็บได้นะครับ ตรงนี้ก็คือก็ช่วยในเรื่องของการกำมือแบมือหรือใครที่เป็นนิ้วล็อกนะครับหรือว่ากำมือไม่สุดมีการเมื่อยมืออะไรเงี้ยครับก็สามารถนวดได้เนาะผู้ปกครองก็สามารถนวดเองได้ด้วยนะครับ โอเคมีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ กับการเรียนการนวดแขนในวันนี้ผมก็ดูแล้วนะครับว่าทุกคนก็ทำนวดได้โอเคเลยถูกต้องทุกคนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ลองไปฝึกฝนดูนะครับ ครับผมถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรนะครับเดี๋ยว ต่อไปให้ครูอาร์มนะครับเดี๋ยวครูอาร์มเขา
เป็นไงบ้างครับได้ไหม คุณแม่นายนาเป็นไงน้องนิ่งเลยจะหลับแล้ว
โซน โซนมากจะโซนวันนี้นิ่ง
อ่าใช่คุณแม่นายนา
มาก ส่วนมากเปิดกล้องไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องตามจัดเขา
ครับ
จ้าค่อยๆนะครับค่อยๆนะเราไม่ต้องฝืนนะน้องมอส เป็นไงง่วงหน้าง่วงเหมือนอิ่มแล้วง่วง ชุบ อ่าสวัสดีหน่อยดิน้องมอสสวัสดีหน่อย น้องมอสสวัสดีหน่อยครับ
พี่กิมนะสวัสดีกัน
สวัสดีครับน้องเอกสวัสดี ตอนนี้ที่ศูนย์ก็มีสระว่ายน้ำแล้วนะเดี๋ยวรอน้องมอสเตรียมตัวได้เลย น้องแก้วตานี่ปกติมาศูนย์ไหมครับคุณแม่ อยากให้มานะน้องพัฒนาการได้นะครับ อยากให้มานะครับ แต่เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับ ส่วนน้องที่ไม่สามารถมาได้ก็ลองศึกษาจากตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ของเราก็จะในกรณีที่เราเปิดเรียนแล้วเนี่ยเราจะ อัปเดตกิจกรรมแต่ละอย่างนะครับทางแฟนเพจศูนย์ลองไป search นะครับแล้วก็ติดตามกันด้วยเราก็จะลงกิจกรรมแต่ละกิจกรรมไว้สามารถไปตามเรียนรู้ได้นะครับ เนาะ ก็ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการออกพื้นที่ของครูประจำอำเภอแต่ละคนนะครับก็อาจจะมีผู้เข้าร่วมน้อยหน่อยเพราะว่าครูแต่ละคนติดภารกิจก็อยากจะให้เข้าใจไว้ด้วยก็ในที่นี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเสมอมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเป็นกิจกรรมอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวครูหมิวจะแจ้งให้ในกลุ่มเรียนออนไลน์อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแก้วตาสวัสดีครับน้องภูสวัสดีครับน้องเอกสวัสดีครับคุณนายนาสวัสดีน้องมอสสวัสดีน้องพึกด้วยนะครับ ค่อยๆนวดนะครับค่อยๆนวดนะครับไม่ต้องฝืน